ใบเอาใบเอายาวหลายใบปานนั้นเอาใบเดียวก็พอแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ย
อาจารย์ทุกท่านครับ
หยังน้อ
นี่นะครับ ฟ้าทลายโจร
อืม
จะมา กอกนกครับ วันนั้นตากฝนนะครับ นี่ครับ ตากฝนน่าจะเป็นหวัดครับเสียงไม่มี เดี๋ยวชมกันเลยครับ
นกตัวผาคันแต่อยู่เรือน เอาใบเดียวนั้นเอาหลายเลยก็ ใบใหญ่ๆ
สองใบนะครับสองใบ
จับมือเจ้าก่อน ตุ่มไปขึ้นเพิ่นเลยดิ
ไปแล้ว ในตุ่มมาน้ำนก
ตัวนี้ตุ่มมันมกเลยว่ะตัวนี้ ตุ่มตัวเก่าไปขึ้นแล้ว เอามันก็สิยัดจั่งใดมันคือสิยัดได้ มือมันก็บ่มือข้างเราจับนั่นติเราจับเอายัด มันเฮ็ดบ่เป็นบักอันนี้
โอ้ยไปกำแน่นได้กับบดี
เบิ่ง ปล่อยเบิ่งปล่อยเบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่งบ่รุ่นจั่งจับง่าย หมุนเบิดอะ จับนกตัวนี้จับยาก โอ้ยบักหลาเบิ่งมา
นี่นะครับอาจารย์นุจะมา
โอ้ย
ถ่ายทำให้ดูครับ นี่นะครับ
เบิ่งบักหลาเบิ่ง
นี่นะครับ
อันนี้เขาก็เฮ็ดแนวตัวเขาสิไปเฮ็ดอิหยัง กอกนกเขา
หมุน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  ฟ้าทลายโจรนะครับนี่ จับยัดลงไปเลย
ของพญโยเลาว่าเลากอกมันหากออกแล้วว่ะ มันเป็นหยังคือสิหาก นั่นมีหยัง ออกง่ายคือหยังตัวนก
โอ้ หมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยว่าสั่นไป
<laughs> มุนคักเนาะ ก็คือว่า
เออ
ว่างาม
นี่นะครับ
โอ้นกอีหยังสิห่างแฮงแต่เนาะจั่งได้มาโอ้ ห่างโพดนกก็ได้ เหมือนไปก็จังบ่งามนะ
เดี๋ยวรอติดตามครับ ว่าจะ กี่วันมันจะขัน <laughs> นี่นะครับ ฟ้าทลายโจร
นิ้วงอพร้อม นิ้วก็งอ เข้าก็หลอดตา เข้าบ่ถึง
เล็บขุดเล็บขุด ลายคอได้ครับแต่ ตำหนิหัวนะครับ
แต่ว่าลายคอแนวนี้แต่ว่าคันมันหมานมันลายคอ
สำหรับคลิปนี้ครับ
นกตัวนี้
เป็นจังไรลายคอเป็นจังไร
มันดำหลายเห็นบ่ ลายคอดำๆไม่ได้ มันหมานมันลายคอนกตัว
ลายคอ
ลายคอดำหลายเห็นบ่ ดำหลาย
หัวนี่ขนกำลังขึ้นเนาะ
คนกำลังขึ้น
เป็นวันเป็นวัน
หัวน้อยๆคิงๆ สู้คักอยู่นกตัวนี้สู้ดี
ไม่สวยแต่ว่ามีทีเด็ดนะครับตัวนี้ครับ
คารมหลายคารมจัด
คารมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
นั่นแล้ว
สับเยอะมากนุนไม่เท่าไหร่นะครับนุน แต่ว่าสับนี่อู้ย สุดยอด สำหรับวันนี้ครับฝาก ไว้เพียงแค่นี้นะครับ